สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเก็บหน่อไม้ปลายฝนต้นหนาวค่ะ นี่ค่ะ ปีหน้าเราจะได้กินอีกนะคะ แต่ปีนี้เราได้ตรงนี้นะคะ นี่กอเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกอใหญ่ โอ้ย ดูสิค่ะ ลำใหญ่เลยเนี่ย หน่อใหญ่เลยค่ะเนี่ย ขึ้นเต็มเลยค่ะ หน่อไม้ปลายฝนต้นหนาวนะคะ เนี่ยหน่อกำลังขึ้นอีกค่ะเนี่ย นี่หน่อนึงค่ะหน่อนี้ เดี๋ยวเราจะมาเอาหน่อไม้ เอาไปแกงหน่อไม้ค่ะ หรือทำซุปหน่อไม้ก็ได้ค่ะเนี่ย หน่อเยอะเลยค่ะ หนุนข้างในหนุนค่ะมี หนุน แขนงก็เยอะค่ะ หน่อไม้ปลายฝนต้นหนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กินอีกทีก็ปีหน้าค่ะ ถ้าหมั่นรดน้ำก็คงจะได้กินนะคะ โอ้ยหน่อใหญ่ นี่เป็นหน่อใหญ่ไปแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ขึ้นลำสูงเลยค่ะ ไม่มีเวลาเข้ามาเอา แขนงก็ใหญ่นี่หน่อนึง นี่ค่ะ แขนงเยอะเลยค่ะ นี่แขนง ไม่มีเวลาที่จะมาเอาเลยค่ะ นี่กันค่ะหน่อหนึ่งนี่ค่ะ นี่หน่อหนึ่ง โอ้หน่อไม้เยอะเลยนะคะ หน่อไม้ปลายฝนต้นหนาว นี่แขนงกำลังโผล่มานี่ แกงแขนงนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวค่ะนนโอ้โห ลำใหญ่ไปหมดแล้วค่ะ นี่หนอ นี่ลำเนี้ย จัดการเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหนอนี่ นี่หักแขนงค่ะเนี่ย หักไปไหน เอาแขนงไปแกงค่ะ แขนงเยอะ เนี่ย เห็นไหมคะ แกงแขนง นี่เราต้องไปเอาพั่วค่ะ เอาพั่วมา นี่ค่ะ